สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ เรา จะมานำเสนอวิธีการปลูกฝรั่งนะครับ ซึ่งภายในสวนของเรานะครับ ใช้วิธีนี้อยู่นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ได้ผลนะครับ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีอัตราการรอดเนี่ยครับ ดีมากเลยนะครับ ก็คือเรา หลังจากที่เราได้ กิ่งตอนมานะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับ เข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ เราได้กิ่งตอนมาแบบนี้นะครับ เป็นกิ่งพันธุ์ดีนะครับ อ่า แล้วก็มีระบบรากนะครับ ที่แข็งแรงนะครับอย่างนี้ เรานะครับที่สวนนะครับ เรา ปลูกแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาแต่งกิ่งออกก่อนนะครับ ใบนะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าจะให้มันเหลือบางที่ เวลาเราได้ไปนะครับ ใบของเขานะครับ ก็อาจจะร่วงนะครับ แต่เขาก็แตกยอดออกมาใหม่นะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดู ระยะห่างนะครับ ที่เราเตรียมไว้ อาจจะเป็น ลูกค้าได้ไปนะครับ ก็ ไปเตรียมแปลงนะครับ ไว้ ที่ระยะประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ คูณสองเมตรห้าสิบระหว่างแถวระหว่างร่องนะครับ หรือสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ เราก็จะทำการเตรียมพื้นที่ นะครับ ไว้แล้วก็ทำการ ขุดหลุมนะครับ
อ่ะทำเลยค่ะ
ครับผม สำหรับลูกค้าบางคนนะครับ ก็ถามว่าเรา พอเราได้มาอย่างนี้แล้วนะครับ เราจะปลูกนะครับ เราจะใช้ หลุมเนี่ยใหญ่แค่ไหนนะครับ ลึกแค่ไหนนะครับ ที่สวนของเรานะครับ ใช้อยู่ประมาณนี้เองนะครับ นี่นะครับขุดนะครับ ขุดลงไปเลยนะครับ
ขุดพอตุ้มตอน
ใช่ครับ ขนาดนี้
ค่ะ
นี่นะครับ ประมาณนี้
เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ
พอนะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้ว เรานะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ที่ต้อง เอ่อเขาเรียกอะไรนะครับ มีวัสดุ
ไม่ต้องลอง
รอง ไม่ต้องลอง ไม่ต้องลอง
ตอนแรกห้ามลองห้ามลองเลยนะคะ
ก้นหลุมเลยนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ ขี้วัวหรือว่าปุ๋ยเคมีหรือว่า
อย่า
ยา ยาป้องกันมดป้องกันปลวกป้องกันแมลงอะไรก็ไม่ต้องใช้เลยนะครับ ที่สวนของเรานะครับ เราก็ได้มาแบบนี้แล้วนะครับ อย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะทำไมถึงห้ามลองล่ะคะ
ก็คือว่า อ่า พอเราได้มานะครับนี่ครับ ระบบรากของเขาเนี่ยครับถ้าเขาเจริญเติบโตออกมาเนี่ยครับ ระบบรากของเขานี่ยังไม่แข็งแรงนะครับ ถ้าเขา อ่าราก เจริญออกมาเนี่ยนะครับ ออกมาหากินตรงบริเวณนี้แล้วมาเจอ กับ ปุ๋ยหรือว่า อะไรที่เราใช้รองก้นหลุมเนี่ยนะครับ
มันจะร้อน
รากของเขานะครับยังไม่แข็งแรงเขาก็จะเสียเกิดเกิดการเสียหายได้นะครับ เราจะทิ้งไว้ จนเขานะครับ แตกยอดนะครับ แตกยอด ออกมาจนดูว่าเขามีความแข็งแรงแล้วเราค่อยๆที่จะใส่ ปุ๋ย ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยยูเรียนะครับเพื่อที่จะล่อให้เขาแตกรากนะครับ
ต้องรู้ว่ายอดแตกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราต้องดูดูก่อน อ่าอย่างนี้นะครับพอเราได้มาเราก็จะแกะตัวนี้ออกนะครับ อ่าเวลาแกะนะครับต้องระวังนะครับว่าอย่าให้ตุ้ม ตุ้มตรงนี้นะครับแตกนะครับเอาลงไปปลูกเลยครับประมาณนี้เอง แล้วก็ ปลูกนะครับ
กลบ กลบดินเลยค่ะ
กบดินเลย
กลบ
นี้ให้แน่นนะครับ
กลบให้แน่นนะคะ
ให้แน่น ให้แน่นๆนะครับ แน่นๆ อ่านี่นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะมี ไม้นะครับ เราไม่ได้เตรียมไม้มา เดี๋ยวนะครับ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
อันนี้ปกติที่สวนของเรานะครับจะใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ
วันนี้ลืมค่ะ
อ่าวันนี้ลืม นี้
อันนี้ทำให้ดูก่อนเฉยๆนะคะ
นี่ครับไม้นะครับก็ต้องมีความแข็งแรงนะครับ อ่าพอเราปลูกแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็ ปักไม้นะครับระวังนะครับเวลาปักนี่นะครับ อย่าไปใกล้บริเวณตรงโคนนะครับเพราะว่ามันจะไปโดนระบบรากนะของเขานะครับปักห่างๆมาหน่อยนะครับประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ มัดนะครับ มัดให้แน่นนะครับมัดให้แน่น ไม่ให้ต้นของเขาขยับได้เลยนะครับอย่างนี้นะครับ มัดให้แน่นนะครับแล้วก็เชือกบริเวณนี้นะครับควรที่จะมันมา มาดูนะครับ
หันมาดูนะคะ
เพราะว่าเวลาที่ต้นนะครับของเขาเจริญ โตนะครับต้นต้นของเขาขยายขนาดใหญ่ออกมานะครับเชือกตัวนี้นะครับเขาจะไม่ไม่ขาดนะครับ
เขาจะรัดต้น
ใช่ครับเขาจะรัดต้นนะครับ แล้วจะทำให้เกิดความเสียหาย บริเวณทางนี้นะครับบางทีต้นมันก็จะไม่ไม่งามนะครับนี่นะครับมัดไว้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็
ใช่
ใช้ เราก็จะทำร่มนะครับ ทำร่มให้เขานะครับสำหรับการปลูก
อันนี้สำคัญเลยนะคะ ต้องทำร่มนะคะ
ครับผม สำหรับการปลูกแบบวิธีนี้นะครับเราต้องทำร่มนะครับ เป็นพังร่ม
เพราะว่าเราปลูกจากกิ่งตอน
ทำร่มบัง บังแสงนะครับ ที่สวนเราก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ
เอาไม้เล็กๆก็ได้นะคะ
เอามา นี่นะครับ
<laughs>
ประมาณนี้ บังนะครับบังช่วง แดดช่วงเช้านะครับแดดที่เราดูว่า ที่มันร้อนนะครับ ช่วง ที่สวนนะครับใช้เป็นสแลนนะครับ
บังต้อง ต้องบังไว้เลยค่ะ
หรือว่าเราจะใช้เป็นกระสอบก็ได้นะครับถ้าถ้าเราไม่มีสแลนนะครับ ตัวนี้
กระกระสอบหนึ่งกระสอบใช้ได้สอง สองต้นเนาะ
นี่นะครับ
นี่นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำมิดนะคะ ให้ลมเข้าได้
ใช่ครับ
ง่ายๆเลยค่ะ
อันนี้เราก็ ทำไว้ ว่าเอาเอาไว้นานแค่ไหนนะครับเอาไว้นานแค่ไหนบางที ลูกค้าได้ไปก็ถามนะครับว่าทำร่มไว้นานแค่ไหนนะครับเราจะสังเกตดูว่าเขาแตกยอดนะครับ แตกยอดจนแบบว่าเขาสามารถที่จะ สู้กับสู้กับแดดได้แล้วนะครับ น่าจะแตก ประมาณสัก
เกือบ เกือบเกือบเดือนนะคะ
เดือนหนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะครับ ประมาณนั้น นะครับ
เอาออกแล้วเราก็สามารถใส่ปุ๋ยคอก
ใช่ครับใช่ครับ
ใส่ปุ๋ยคอกได้ค่ะแต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
ใส่ปุ๋ยคอกหรือว่ายูเรียนะครับ ล่อของเขานะครับเพื่อที่จะให้ระบบรากของเขา
ล่อ
ออกมาดีนะครับ
เห็นไหมคะ อันนี้เราจะข้างล่างเราจะให้ลม ลมเข้า เราจะไม่มัดมิดชิดนะคะ นี่ค่ะ
นี่นะครับ และพอเราเสร็จนะครับ เราก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะครับแบบนี้รดน้ำให้ชุ่มนะครับไม่ให้ไม่ไม่ใช่ให้แฉะนะครับ นี่นะครับรดน้ำเช้าเย็นนะครับ ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีที่สวน ของเรานะครับใช้อยู่นะครับ คือ วิธีนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ครับ ที่เราปลูกด้วยวิธีนี้นะครับ มีอัตราการรอดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับอัตราการรอดนะครับนี่นะครับอันนี้ดู
รอด รอดเยอะกว่าลง ลงดินปลูก
นี่นะครับ ถ้าเราได้กิ่งตอนมาแบบนี้แล้วเราเอาไปชำลงถุงปลูกนะครับ บางทีดินนะครับ ดินที่เราใช้ในการ เพาะชำนี้นะครับ มันอาจจะไม่ดีนะครับ มีความเค็มมี ความร้อนนะครับ ก็ มีการตายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เมื่อเราได้มานะครับ เราก็มาปลูกแบบนี้เลย นะครับ ผม ดูนะครับ อันนี้อายุ หนึ่งปีกับอีก ห้าเดือนนะครับ โดยประมาณนะครับ ดูสิครับ นี่ ให้ผลผลิตเต็มที่ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจหรือว่ามีอะไรแลกเปลี่ยน สอบถามได้นะครับ โทรเข้ามาหาเราที่เบอร์
ศูนย์แปดเก้า สองสองสอง สี่สามหนึ่งเก้า ค่ะ
ครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ